อ่าอันนี้เป็น Dahon นะฮะกำลัง service อยู่นะ นี่นะฮะ ตามสบายเลยนะครับนี่ ขอสงวนลิขสิทธิ์ไม่ถ่ายหน้าคนทำนะ <laughs> ถ่ายมือได้นะ ถ่ายมือถ่ายขาได้ <laughs> นะแน่นะฮะคนทำเขาเขินนะฮะเขินเขินเดี๋ยวทำไม่ถูกนะทำตัวไม่ถูก ผมขอดูเขาหน่อยเขาเขาทำอะไรกันบ้าง นี่นะฮะเนี่ยเนี่ย เอ็ม โอ เอส ทู Oil นะฮะเนี่ยโซนแนกเลยนะฮะยี่ห้ออย่างกระป๋องอย่างแพงเลยนะ ผมได้ซื้อมาใช้นะใช้ของดีนะฮะเนี่ยของแท้นะของดีขนาด ที่ฉีดยังแท้เลยนะฮะ นี่นะก็คือเขา service นะไม่ว่าจะหลังร้านในร้านนอกร้านทำหมดนะฮะเนี่ย นี่นะก็คือเช็คให้เรียบร้อย ขัดโซ่ขัดอะไรให้ดีเลยนะฮะแล้วก็เช็คเฟืองเช็ค อะไรให้เรียบร้อย ตอนนี้เป็น Dahon นะฮะ Cadenza นะฮะเป็นจักรยาน Dahon พับด้วยนะ ล้อรู้สึกจะยี่สิบหกนะยี่สิบหกนะเป็นเสือ กึ่งเสือภูเขากึ่งไฮบริดนะฮะ นี่ลูกรอกจานใหญ่ด้วยนะ นี่นะก็คือลูกรอกแต่งแล้วล่ะ มันให้ให้ให้อันนี้ที่ดีนะลูกรอกใหญ่บอกว่าช่วย ช่วยให้ตอนปั่นแล้วแบบ มันมันดีกว่านะดีกว่าลอกเล็ก รอบมันได้มากกว่า Dahon นะฮะ Cadenza พับได้นะเขาเช็คให้หมดนะจุดพงจุดพับเนี่ย นี่ โอ้นิ่มนวลนะฮะเป็นแก๊กก็แก๊กติดไหมเอาให้สุดเอาให้สุด <laughs> ร่วงไปเลย <laughs> นี่ร่วงโหก็เสีย นี่นะ นี่นี่จานหน้าเห็นไหม คือเอารถมาให้เขาตั้งได้นะฮะตรงนี้เปลี่ยนจานเขาเช็คให้หมดเลย อันนี้คือเช็คไว้ตั้งโชว์นะฮะแต่ว่าตอนถ้าลูกค้ามาเอาเขาจะเช็ครายละเอียดกว่านี้ นะหลายอย่างนะแล้วก็ลูกค้าบอกเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ดูให้หน่อยก็ดูให้หมดนะ อันนี้คือเช็คทำตั้งเบื้องต้นก่อนเนี่ยเบรกนะ จับหมดอะไรฝืดอะไรเนี่ยฉีดให้หมดเรียบร้อย นี่นะอุปกรณ์เขา เคยตั้งผิดบ้างไหมเนี่ย ฮะเสียบผิด <laughs> โอ้โหนี่เนี่ยฮะอย่างดีนะตรงนี้ทำสวยมาก จริงๆบ้านผมก็อยากทำนะอย่างนี้นะเอาเป็นไอเดียนะเดี๋ยวซื้อแผ่นไม้อย่างนี้มานะแล้วไปซื้อที่รูๆอย่างนี้มาแล้วก็เจาะเจาะเจาะเนี่ย นะแล้วก็แขวนอุปกรณ์นะแต่ก่อนอื่นเราต้องมีบ้านก่อนนะมีบ้านที่ใหญ่พอสมควรนะ ถึงจะวางพวกนี้ได้นะเป็นโรงรถเลย นี่นะที่อะไรอย่างอื่นที่มันไม่ดีก็เปลี่ยนให้หมดนะจริงๆอ่ะอะไรที่เสียๆเนี่ยบางทีก็เปลี่ยนให้หมดนะ เปลี่ยนไป สายเบรกแตกมันก็เปลี่ยนนะฮะอะไรก็เปลี่ยนนู่นก็เปลี่ยนนี่ก็เปลี่ยนเปลี่ยนหมดนะ ล้อบางทีล้อ ล้อแตกก็ยังเปลี่ยนให้เลยนะล้อนะ โซ่นะฮะโซ่ก็ขัดให้ก่อนนะถ้าขัดไม่ออกเปลี่ยนให้ เนาะ ไม่ต้องห่วงนะที่นี่ service ดี รับประกันแน่นอนนะฮะ เค Bike หนึ่งหกแปดนะฮะเป็นส่วนใหญ่เน้นจักรยานพับนะ นี่นี่ ใครหาอยากได้อะไรอะไรมาดูก็ได้นะ จริงๆนะ บางทีเอาใส่รถได้เลยนะ ลองมาดูมาเอาเทียบเทียบมาขอเขาได้นะ เต็มแล้วเนี่ยเป็นลังเลยเนี่ย บางทีอะไรเก่าๆก็ถอดออกนะ โอ้โหไฮเนติกเลยนะ ขอบล้อเนาะไฮเนติกของเยอรมันนะ ไม่ธรรมดานะ ไม่ธรรมดา ส่วนใหญ่จะเน้นเดิมๆไว้ก่อนนะ เพราะอุปกรณ์เดิมๆมันได้มาตรฐานเนาะ แต่ว่า บางอย่างที่มันแตกหักก็ต้องเปลี่ยนนะ ต้องต้องเปลี่ยน มีหลายคันนะฮะตรงนี้ Dahon หน้าร้านก็มีเนี่ย ตรงนี้ก็มีนะฮะ หลายคันอยู่เนาะ นี่นะฮะ นะ ตัวอินเตอร์ก็มีนะ บอร์ดวอล์ก ก็มาดูได้นะฮะ อยู่ที่ K Bike หนึ่งหกแปด เนาะ เนี่ย หลังบ้านก็อยู่นี้นะฮะ ใครให้สมาชิกเข้ามาดูเขาทำได้เลยนะฮะ ใครอยาก อยากจะเข้ามาดู อยากจะคุยกับคนทำเนาะ สบายๆนะฮะที่นี่ แต่บางคนไม่ค่อยเข้ามาดูหรอกนะ ไปนั่งฝั่งนู้นสบายกว่าเนาะ <laughs> นะ